ไหนจ้าเธอ
ว่าพาบ้านพาบ้านมาบู
ป่านที่คนได้นี่
ด้วย ใช่วัดสาราปูน
ก็ขายพระแล้วก็ตีเราน่ะ
สมเด็จวัดสาราปูนไปสารากร
ทำไม
เขาถ่ายวิดีโอจะมาพูดดังเข้าไปรู้เลยไงเขาถ่าย
ครับ สวัสดีครับพี่บีนเพื่อนครับผม HappyBangpu นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้จะหมุนไม่รู้ผมจะหมุนกล้องทำไมเวียนหัวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าซอยวังปลาตรงข้ามกับวิทยวิทยาลัยเทคนิค จังหวัดสมุทรปราการนะครับตรงนี้จะมีแผงผ้าอยู่ ตอนแรกก็มีอยู่แผงหนึ่งนะครับแต่ผมเคยมาถ่ายที่นี่แล้วเมื่อประมาณ เจ็ดแปด เดือนก่อนนะครับถ้าใครย้อนไปดูคลิป คลิปก่อนนี้ประมาณสักเจ็ดเดือนประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ เอ่อแต่ตอนนี้ เขาบอกว่ามีแผงมาเพิ่มอีกประมาณสามแผงครับรวมเป็นสี่ หรือบอกผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับแล้วก็ผมก็เลยกล่าวว่าเออโอเคบอกพี่เขาไว้ว่าเดี๋ยวจะพาจะขอมาถ่ายคลิปแล้วจะพาพี่เพื่อนเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี นะครับมาดูแผงพระว่าแผงพระที่แถวแบบตามตามซอยต่างๆเนี่ยบางทีอาจจะมีของดีก็ได้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเพิ่งมาถึง ยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูพร้อมกันจะได้เช่าหรือเปล่านะครับหรืออาจจะมีพระสมเด็จหลักล้านก็เป็นไปได้นะครับ ไปดูไปดูพร้อมกันครับผมครับอย่าลืมก่อนอื่นนะพี่ๆเพื่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ HappyBangpu นะครับเสียงเป็นครับเสียงหล่อ เหมือนจะไม่ค่อยสบายอากาศช่วงนี้อากาศร้อนนะครับฝากพี่เพื่อนๆทุกท่านครับดูแลตัวเองไว้ด้วยนะครับช่วงนี้อากาศบางทีมีร้อนแล้วก็จะมีฝนนะครับไปดูกันครับ นี่ นี่บ่อย สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับตามสบายครับครับ
ไม่ได้มาเจ็ดเดือนนะพี่เนาะเจ็ดเดือนก่อนเจ็ดแปดเดือนก่อนโอ้โห มีอะไรมาใหม่ๆไหมครับพี่
เยอะแยะหมดแล้วพี่ครับเต็ม
มีเยอะขึ้นนะเดี๋ยวนี้มีมีหลายแผงเลยนะตอนนั้นมีพี่คนเดียวเนาะ
คือมองกับหมอมันนั้น อะไรวะ ไม่ใช่
โอ้สมเด็จหลักล้านนี่ดีกว่าครับ
อ่าแล้วก็สมเด็จจากร้านไปเลย
หลัง หลังหนังสือจีน
จับได้ฉันเอาไปเลย
นี่พ่อเกษตรนี่ก็กำลังมาแรงนะครับนี่
ตัวเองเนี่ยตัวเองไม่ค่อยอยู่บ้านมาไปเที่ยว
แย่ด้วย
อย่าไปไปไหนแล้วอ่ะ อย่าไปมันลำบากหมาเลย
ปีเนี่ยลงเฟซไปดิ
เออ
เออไม่รู้ใครอ่ะ
แต่ก็ให้ไปเอาร้านที่สามนะ
อืมนี่ สมเด็จเพียบจริงๆ โอ้พวกเงิน
ล็อก ล็อก ล็อกดัดแปลงแล้วดัดแปลงเลย
นี่สิงเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ถึงอย่างนี้ไปสองบาทครับ
สองบาทครับไม่ไม่ไม่แพงนะมาได้
เอาแล้วงานนี้ดังอีกแล้วยูทูบออกอีกแล้วคุณหมออารมณ์ยูทูบอีกแล้ว
อืมสิงเพียบสิงเพียบ หลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนี่เพียบเลย
เพียบเพียบมีมีหลายอย่างหมอต้องค่อยๆดูเลยล่ะอย่างเงี้ยข้างในเนี่ย
โอ้ จัมโบ้
แบบ นี่นี่สวยอยู่
หลวงพ่ออะไรครับ
เรียกอะไรบางผมมั้งเปล่าใช่อะไรเออนั่น
นี่บางขุนพรหมเหรอฮะ
ได้ใหม่ได้ใหม่
โอ้โห
เขาเรียกว่ากระดูกเส้นบางวงไหมใช่ไหมหรือเส้นได้ไหมเรียกอะไร
ปีไหนครับเนี่ยฮะ
โอ้ตรงตรงศึกษาแต่หมอผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ
เอาที่ชอบแล้วกันเนาะ เปิดเท่าไหร่ครับอย่างนี้ เปิดเท่าไหร่เนี่ย
อะไรครับเจ้าของเขาตีไว้แปดร้อยครับ
แปดร้อยเนาะ
หมอแต่งตัวรอไปไหน
พ่อ พ่อทวด
นี่ของมาหาพี่เอง
โอ้ พี่ปูดู
จะเป็นศูนย์เก้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่พิมพ์เป็นวัลละครั้งไง
โอ้ยนี่สวยนะครับพ่อเงิน
แต่องค์ที่ฝั่งที่ว่าไม่มีปีสมเด็จอ่ะอันนั้นมันเป็นพิมพ์ปก
เงินนี่ก็สวยดีนะเนี่ย มันบางคาด
โผล่ขึ้นน้อยๆนะ เมื่อวานเมื่อวานจะกลับมาแล้วนี่ได้
ทวด
กำลังจะกลับกำลังจะมาเนี่ย ที่ที่บัญชรมาครับก้อย
ธาตุพนม โอ้นี่สมเด็จธาตุพนมนะครับเนี่ย โอ้อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวย
ไม่ลองไม่ดังจำนำไม่ได้อะ
เออ ถ้าจะนี่ยี่ห้าศตวรรษนี่ดีกว่า
ผมพอเงินหมอดูยังพอเงินสวยๆนะพอเงินนี่เก่าๆนะ
ดูแล้วครับเมื่อกี้ครับ
พุทธคุณหลักล้าน
คุณ
พวกเงินหลักล้าน
หลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับ เป็นไงครับ เมื่อกี้แผงแผงแรกนะครับเยอะมากเลยนะครับใครสนใจมาดูมาคัดดูได้นะครับแล้วก็ใครซื้อเยอะพี่เขาก็น่าจะลดราคาครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกแผงหนึ่งครับเออแผงหนึ่งครับ
แค่นั้น
ขออนุญาตนะครับ
แค่นี้ผมจะอยู่แค่เดียวนะ
โอ้ นี่หลวงพ่ออะไรครับเนี่ย
หลวงปู่หมุนครับ
หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานโอ้โห
ครับผมปีสี่สาม
ใต้มีเหรียญด้วยนะ อันนี้เท่าไหร่เปิดไว้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ฮะนี่เปิดอยู่สองพันห้า
สองพันห้าโอ้ไม่แพง นี่นาดูนหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับราคางานโดน
โอ้ใหญ่มากเลย กันเขี้ยวงูดีมากเลยนะ นาดูนเนี่ย มาขายทุกวันหรือเปล่าครับ
ผมมาทุกวันครับ
ที่หน้าซอยบางปลานี้ใช่ไหม
อ่าผมมาตั้งแต่ตีสี่แล้ว
เริ่มมาตั้งแต่ตีสี่นะครับ
วันนี้ผมก็จะเที่ยวมาตีสี่แล้วน้องๆเขาจะออกมาหกโมง
แล้วแล้วกินดูที่อยู่ถึงกี่โมงครับช่วงเช้าเนี่ย
ผมอยู่เก้าโมงกว่าเก้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวผมไปไปขายต่อที่อิมพีเรียล
อ๋อพอถึงเก้าโมงครึ่งเสร็จแล้วเราไปไปที่อิมต่อใช่ไหม แล้ว ที่นี่มีตลาดนัดไหมที่เนี่ยเราไม่มีนัดอ๋อเรามีแค่อยู่มันมีอยู่สามแผงสี่แผงนี้ใช่ไหม
ที่นี่ไม่มีไม่มีครับ มีแค่นี้เลยครับ
แล้วรายได้ดีไหมครับแต่ละวันครับ
โหเงียบๆครับครั้งนี้
แล้วมีชุดเด็ดอะไรมาเสนอไหมครับพี่นก
ฮะ
ชุดเด็ดนะมีอะไรมีชุดเด็ดไหมฮะ หมัดเด็ดหมัดเด็ด
ชุดเด็ก ชุดเด็กก็มีที่อย่างเงี้ย ไอ้เลี้ยงหมูอาจารย์เที่ยง
อันนี้ปูเผือกนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหสวย เมื่อกี้ค้างไว้อยู่รายได้ดีไหมเมื่อกี้ ยังไม่ตอบหรือว่าตอบไปแล้วเงียบๆ
เงียบๆครับเงียบตอบแล้วเงียบๆครั้งนี้เงียบๆอยู่ครับ
ตามเศรษฐกิจเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้สร้อยอะไรครับเนี่ย
อันนี้กระดูกงูเหลือมครับคาดเอว
โอ้โห
เป็นกระดูกงูเหลือมคาดเอว
งูเหลือม
น่ากลัว
งูเหลือมด้วยเหรอโอ้ตายหาแล้วงูเหลือม
เนี่ย
แล้วเคยขายที่สูงสุดวันเท่าไหร่ครับ
ก็ สูงสุดก็สามสี่พันก็เคยได้อยู่ครับครับผม
สามสี่พัน ช่วงพีคๆนะครับ
ครับผม
แล้วช่วงไม่ได้ไม่ได้นี่เท่าไหร่
ร้อยสองร้อย
ร้อยสองร้อยโอ้โหไม่พอเลยพี่เนาะ
ครับผม พันหนึ่งถ้าพี่เอาผมเอาแค่ห้าสิบห้าสิบบาท
เนี่ย
นี่ปูเผือก
เราหาห่วง
ห่วงมันยังไง
นี่ที่
เขาเข้าใจว่า
ที่ นี่ไอห่วงเล็กๆที่คล้องกับตัวเอ็มไงหาไอ้ไหนใส่ก็ได้ที่คล้องกับตัวเอ็มไว้อะ
เบญจภาคีเนี่ย
ครับผม
แล้วผ้าประเภทไหนที่ขายดีครับพี่
ที่นี่ก็สายสมุทรปราการไงครับ
สายสูตรประการ
ครับผม
แล้วผมเห็นส่วนใหญ่สมดงสมเด็จนี่เราขายขายโอเคไหมฮะ
สมเด็จก็พอได้ครับสมเด็จก็ไปขายที่สำโรงพอได้อยู่
เราเราขายเอาแค่ชอบเนาะใช่ไหม
ครับผม
ชอบ พวกนี้เราเปิดประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเป็นผ้าอย่างแนวนี้
ถ้าอย่างนี้ก็ถ้า
พวกนี้พวกกลุ่มนี้
ถ้ากลุ่มนี้ก็มีห้าร้อยถึงถึงหนึ่งพันขึ้นไปครับ
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันเลยนะอ๋อ
ครับผม
โอเคมาพิจารณาดูเองนะ
ครับถ้าอย่างถ้าอย่างตรงนี้ก็ร้อยสองร้อย
อันนี้สมเด็จที่ไหนใหญ่มากเลย
อันนี้หลวงปู่นาควัดระฆังครับ
โอ้สวยนะพี่เนาะ
ครับผม
เนี่ยสวยไหมล่ะ
อืมเลี่ยมทองจะแพงกว่าพระเนี่ยดูทรงนะ
<laughs> ครับผม
โอ้ห่วงมันหายจริงเลย เทียบห่วงมันหายจริงเลย
ดูดูว่ามี
ใช่สวย
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับผม
มาอีกแผงหนึ่งนะครับ นี่แผงที่สามแล้ว ขออนุญาตนะครับ
ครับผมได้เลยครับ
ชอบเท่าไหร่เนี่ย
อีกแผงนี้อีกแผงหนึ่งนะครับ
อันไหน สี่บาท สี่บาท
อันนี้ตะกรุดที่ไหนครับอย่างเงี้ย
อันนี้เหรออันนี้เป็นสายวัดสะพานสูงครับ
สายวัดสะพานสูงโอ้โห
ใช่ครับผมสัญลักษณ์เขาจะมีก้นต่าง
มันจิ๊บ มันปั๊บเลยฮะ
ๆอ่าครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
มีคอยเป็นแนวตั้งไงมีคอยแนวนอน
อันนี้เปิดอยู่พันห้าครับ
พันห้า
ครับผมแต่เป็นรุ่นหลังไม่ทันหลวงปู่เอี่ยมนะ
ครับ
เป็นรุ่นหลังๆใช่ครับผม
เป็นสายวัดสะพานสูงนะ
อันนี้อะไรเนี่ยเรื่องก็ไอ้อะไรที่นี่
ศิลปะ ใช่จะทำคล้ายๆพวกนั่ง
เออสมเด็จที่สวยครับ
ทำไม่เป็นหรอกพวกนี้
ศิลปะ
ตาเธอก็ไม่ค่อยดีอยู่ได้ไปทำ
อันนี้จะเป็นพระผงกรรมฐาน
แผง
หลวงตาม้า
ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่พระมาเรา
ใช่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์
เราก็มี
โอ้อันนี้ พ่อแก้ว
อันนี้พิมพ์หลวงพ่อแก้ว
เหลือห้าสิบกว่าบาทนะห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
อันนี้นาดูน
เออ
โอ้โห
หาสวยๆยากครับนาดูน
เห็นพระมือพันแรกเลย
ไหนนาดูนครับ ไหนนาดูน
ครับ นี่ครับ นาดูน
ดูน อันนี้กูนาดูนนะ
เนื้อสัญลักษณ์เขาจะต้องแบบมี เกลือออกดูเหมือนเกลือสินเธาว์อ่ะ
เท่าไหร่อย่างนี้ครับห้าพันปีแล้วนะนาดูนเนี่ย
อ่าครับผมอันนี้เปิดอยู่พันห้าครับ
พันห้าครับไม่แพงนะอย่างเงี้ย
เลี่ยมเงิน
สร้างใหม่ก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
พุทธคุณดีมากเลย
อันนี้ดูง่ายเลย ค่าความเก่าค่าปลูกเขาอยู่เดิม
ต้องปิดว่าจะเอาขึ้นข้างบนต้องปิดไว้อย่างเงี้ยอันนี้ปลาไหลขีกเท่าไหร่ครับอย่างเงี้ย
อันไหนครับอันนี้ไม่ได้เปิดครับอันนี้ไว้เรียกลูกค้า
ไม่ได้เปิดอ๋อ เดี๋ยวลูกค้า
มันเรียกได้เหรอ เรียกได้เหรอ
อ้าว ตอนนั้นฤาษีของเลี้ยงโอ้โหเต็มตาเลย
ไม่เอาไม่รู้ละ
วัดระฆัง
เออ
มันมันมันเป็นหลวงพ่อ
อันเนี้ยอันนี้สายเขมรเหมือนกันครับ
หยกแกะพระพุทธนะครับ
อันนี้อาจารย์วิริยังวัดธรรมมงคลครับผมพระหยก
นี่ เออเหมือนของอาจารย์ไม่ได้ยังไง หยกแกะครับ
วัดอะไรฮะ
อันนี้
โน่นโน่นโน่นนะวันนี้ยังวัด
วัดธรรมมงคลไง
หลวงปู่หมุนก็มีนะ
โล่งกันเยอะเลยตรงเนี้ย
ก็ที่ไปกันสุขุมวิทร้อยหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เออสุขุมวิทร้อยเอ็ดนั่นแหละเออ อาจารย์วิริยังอันนี้เป็นพิมพ์สังกระจาย
อันนี้กิ่งที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้กิ่งวัดบวรครับ
อ๋อวัดบวรครับ นี่มาขายทุกวันหรือเปล่าครับเนี่ย
กิ่งชินบัญชร
มาทุกวันไหมครับ
มาก็เกือบทุกวันครับ
เกือบทุกวันนะครับ
อ่าครับผม
ช่วงเช้านะเจอได้
ใช่ครับ ใช่
ไม่ออกสามสองไง
อันนี้เปิดโลกปู่ดูน่าจะเป็นหลวงตาม้าสร้างใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ครับหลวงตามาครับเนี่ยอันนี้ก็หลวงตามา
สวยดีนะหลวงตาม้าเนี่ย นี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้พี่เข้าชุดเด็ดเมื่อกี้ผมมองเท่าไหร่อย่างเงี้ย
อันนี้แปดร้อยครับผม
อันนี้ตีเป็นหลวงพ่ออะไรครับ
ตีเป็นสายหลวงปู่ปานเนี่ยครับ
โอ้ปูปลานะสายปูปลานะกันนะอ่า
อ่าใช่เป็นสายหลวงปู่ปานแต่ลูกศิษย์ไม่แน่ใจลูกเป็นลูกไหน
โอ้โหไม่ได้ใช้เลยนะ สวยดี
ครับผม
ก็เก่าอยู่ครับว่า
เก่าเก่าครับ ผิวแห้งแล้ว
อันนี้แหละครับ
อันนี้ตีหลวงพ่อสายครับ
นี่ตีหลวงพ่อสายเลยนะเท่าไหร่อย่างนี้ครับ
ใช่ครับผม อันนี้พันเจ็ดครับ
อ๋ออันนี้เลยใบแดงฮะอันนี้หลักแปดใบแดง
ครับผม ครับผม
อันนี้สิบเจ็ดใบแดง
ครับผม
ได้เก่าได้เนื้อเทียนเลยนะ
เก่าเก่าครับขึ้นขนหมดแล้วครับ
เก่าคือ ดูเก่าดูนี่ที่เป็นเป็นขนดำๆนี่นะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้มีทีเด็ดมีทีเด็ดนะครับนะ
เพราะว่า ถ้าผิวถ้าผิวมันทำกันได้สีอ่ะ
มีทีเด็ดจริงๆครับ หน้าปากซอยนี่อย่าอย่าประมาทนะ
ครับผม
เมื่อกี้พาดูพระเดี๋ยวจะพาไปดูพระในคอของเซียนที่บอกว่าเอาตามซอยเนี่ยเขาจะมีพระดีอะไรไหมเดี๋ยวผมพาไปดูครับมีของดี
ผมดูได้ครับ
ขออนุญาตนะครับโอ้โหเนี่ยมาดู
ครับผม
นี่ฮะเซียนบ้านทุ่งอย่างเรานะ
ครับผม
อันนี้หลวงพ่ออะไรพ่อทวด
อันนี้พระทวดครับ
แคล้วคลาดที่อันตรายสุดยอดอันนี้ของหลวงพ่ออะไรสร้าง
ครับผม อ่าอันนี้เป็นหลังพัดยศครับ
อ๋อเดี๋ยวโทษนี้อาจารย์นอง ใช่ไหม
ไม่น่าถึงนะครับไม่น่าถึงอ่าอยู่ประมาณปีสามหก
ไม่ถึง อ๋อสารยุคหลังยุคหลังอาจจะเป็นหลวงพ่อทองไปทางโน้น
ครับ ครับผม
โอ้โหนี่ดีกว่าครับนี่โสธร
อันนี้ปีสิบสามครับ
โสธรลงยาปีหนึ่งหนึ่งใช่ไหมหนึ่งสาม
หนึ่งสามครับ
ไม่เปิดใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
อ่ายังไม่ได้เปิดครับ
โอ้นี่อาจจะสภาพใช้แต่ดูง่ายนี่เห็นเลยนี่ดูง่ายเลยนะครับเพราะว่าลงยาสีชัดเจน
ครับผมครับ ครับ ครับผม
แล้วนี่แหละครับ
อันนี้เป็นพระคงยุคหลังแต่ก็เริ่มเริ่มมาเล่นกันแล้ว
โอ้ อ๋อเป็นยุคหลังใช่ไหมเปิดไหมอย่างนี้สวยดี
ครับผม ตูลุงทา วัดพระวัดพระคงเนี่ยครับ
อันนี้พระคงนี่
อ่าถ้าคนพื้นที่จะรู้เลย
อยู่ยงคงกระพัน
ถ้าสายเหนือจะรู้เลยตูลุงทาครับผม
แต่อันนี้สุดยอดสุดเนาะเป็นพระประธานตรงกลางพอดี
ครับผม
โสธรครับขอบคุณครับ
อ่าครับผม
ไหนพี่จะให้อะไรผมนะเมื่อกี้
อ่าครับผมให้นางพญาอยู่วัดตลาดคำครับพิษณุโลกครับผม
โอ้วันนี้ผมโชคดีแล้วครับ งวดหน้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ให้มันรู้ไปเนี่ย
โอเค
เอามาให้ฟรีเหรอครับ
ให้ฟรีครับให้ฟรี
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
ครับผมครับ
ก็เมื่อกี้ครับก็จริงๆเหมือนจะมีสี่แผงแต่วันนี้ผมพาไปดูทั้งหมดสามแผงนะครับอยู่หน้าซอยวังปลาครับซอยวังปลานี่จะอยู่ตรงข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการครับขับรถมา มาจอดแถวหน้าแถววิทยาลัยเทคนิคอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ถามวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเจอแน่นอนนะครับ อาจจะมีของเด็ดของดีพระบ้านใครพระบ้านท่านนะครับอาจจะได้ในราคาที่ถูกๆก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม HappyBangpu ครับสวัสดีครับ